อุปกรณ์หาง่ายในบ้านไม่ว่าจะเป็นถ้วยน้ำพริกแหม่แปรงสีฟันเพื่อนอะไรแบบนี้
<laughs> พี่ไม่ตื่นนะคะ พี่ก็ถามว่า what happened
ภาษาอังกฤษใส่ไปด้วย
ไม่จริงๆในใจเนี่ยโอ้ my god คือน้องไปทำอะไรมา
หนูเอาทองไปต้ม
อือหือ
จะมาถามพี่แอลว่ามันต้มได้
ต้มได้ไหม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนในช่อง
ครูมณี Channel ค่ะพี่แอลค่ะ
ค่ะวันนี้มาพบกับกูรูทองคำค่ะ
ค่ะกูรูพี่แอล
ใน EP นี้นะคะ เราก็ต้องแน่นอนค่ะ มาพบกับกูรูก็ต้องมาพูดกันถึงเรื่องของทองคำค่ะ EP นี้จะเป็น EP ที่พี่แอลเนี่ยเขาถนัดค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเจิดจรัสแสงสุดใสสุดสว่างสวยคือใสปัว EP นี้ก็ต้องยกให้เขาอะเนาะ
แน่นอนที่ฉันเป็นตัวยืนอยู่แล้วค่ะ
สวยยืน
คือตอนนี้ยืนอยู่ค่ะ
อ๋อนี่คือยืนแล้ว
ยืนแล้ว
อันนี้ยืนแล้ว
ยืนแล้วได้แค่นี้ไงเพื่อนๆนี่ต้องนั่งหมอบแทบนอนเลยนะถึงจะเท่ากัน
เวลาถ่ายทำไม่ใช่
วันนี้น้องอาอยากจะรู้เรื่องอะไรเหรอคะ
วันนี้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องที่จะดูแลรักษาทองคำทั้งเป็นเครื่องประดับหรือเป็นทองคำอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
สบาย
คือถามได้ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ทุกเรื่องค่ะ
พี่เอาตอบได้หมดทุกอย่าง
ตอบได้
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ป๊อปอายใส่เสื้อในสีอะไร
ไม่ได้ใส่
เฮ้ยพี่แอลคะยายเนี่ยกับแม่หนูชอบบ่นโดยเฉพาะยายแกเวลาเรากลับบ้านไปทำงานกลับบ้านไปมีวันหยุดแกจะบ่นโอ้ยอายเนี่ยทองคำสมัยเนี่ยทำไมมันไม่ได้เรื่องทำไมใส่แล้วมันขาดง่ายมันนิ่มมันบุบหนูก็เลยแบบยายก็มันเป็นทองอะเนาะแต่เราก็ใช้คำพูดอธิบายไม่ถูกแต่ก็อยากจะมาถามพี่แอลเพื่อให้มันกระจ่างไปเลยว่าทองคำสมัยนี้เนี่ยคือมันเทียบเท่าสมัยก่อนไม่ได้จริงๆหรอ
อย่างนี้จะอธิบายสั้นๆง่ายๆแต่ว่าใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยพี่แอลเคยพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์ของทองไปแล้ววันนี้จะพูดให้อายเข้าใจง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะที่เราใช้ทองกันเนี่ยคือเป็นฝีมือช่างเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านมอบกันมารุ่นต่อรุ่นก็คือว่าสมมติว่าปู่ย่าตายายเราทำกันมาเนี่ยเอาคิดว่าทองเนี่ยเป็นสัดส่วนที่100ใช่ไหมแล้วก็ใส่ทองไป60 70 หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเงินเท่านี้เป็นนิกเกิลเท่านี้เป็นบาบาเท่านี้แล้วเขาก็ขึ้นตัวเรือนสวมใส่ก็คือสมัยนั้นเราก็ใช้กันแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างระหว่างสมัยปัจจุบันซึ่งนวัตกรรมเนี่ยมันมาแล้วมันมาเยอะมีการตรวจสอบค่าความบริสุทธิ์เพราะว่าคุณบอกว่า
เท่านี้
96.5 ใช่ไหมฉะนั้นคุณต้องมีทองอยู่ 96.5 เราใส่ทองเข้าไปเยอะมันจะนิ่ม ก็เลยทำให้คนสมัยก่อนที่ได้ใช้ทองแบบนานๆ5 ปี 10 ปีได้แค่ยืดออกมาแต่ไม่ขาดแต่สมัยเนี้ยแบบโดนนิดโดนหน่อยบางคนก็ชอบแบบอุ้ยใส่สมัยนี้นะแค่หมาเห่าก็บุบแล้ว คือตอนนี้ทองมันบริสุทธิ์มาก
อ๋อยายฟังไว้นะเดี๋ยวไอจะเอาคลิปเนี่ยไปเปิดให้ยายฟังว่าไอ้ทองที่ยายใส่สมัยนี้แล้วมันขาดง่ายคือมันมีความเป็นทองเนี่ยอยู่ในเนื้อนั้นเยอะ
ถูกเรื่องความบริสุทธิ์เข้าใจแล้วเนอะไปบอกยายได้แล้วว่าทำไมทองสมัยนี้ถึงนิ่มบุบขาดง่ายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะคะ
ค่ะมาเข้าเรื่องวันนี้ค่ะพี่แอลวันนี้สิ่งที่ป๊อปอายและเชื่อว่าเพื่อนๆก็อยากรู้แหละเป็นสิ่งใกล้ตัวการดูแลทำความสะอาดการรักษาทองคำเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะขจัดคราบหรือว่าทำให้มันออกมาแบบรู้สึกวิ้งวังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้คือเวลาเราใส่ทองเนาะมันก็จะมีแบบสัมผัสเหงื่อแป้งนู่นนี่นั่นของเราบางทีเนี่ยซื้อไปใส่ไปแล้วอาจจะแบบไม่วิ่งเหมือนครั้งแรกวิธีการง่ายๆอ่ะเดี๋ยวพี่อาจจะอธิบายให้ฟังคือในส่วนของการทำความสะอาดทองนะคะแล้วก็มีตัวช่วย เป็นน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบที่มันอยู่ในเครื่องประดับแล้วก็ไม่ทำลายพื้นผิวพื้นสัมผัสหรือว่าแสงเงาของเครื่องประดับของเราวันนี้พี่จะแนะนำน้ำยาทำความสะอาด และวิธีการเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน ขั้นตอนที่1นะคะใส่ถุงมือเพื่อบางคนเนี่ยแพ้ง่ายแต่จริงๆไม่แพ้นะคะเพราะน้ำยาเราไม่ได้รุนแรงอะไรมากเตรียมภาชนะแล้วก็เทน้ำเปล่าใส่ให้พอท่วมกับทองของเราที่เตรียมมาจะล้างก็ใส่น้ำยาไปสัดส่วนก็คือ1:1ที่สำคัญห้ามเลยนะคะติ๊ดๆห้ามเทน้ำยาลงบนเครื่องประดับโดยตรงอย่างที่ทำให้ดูคือผสมน้ำก่อนและขั้นตอนที่4ให้นำทองลงไปชุบเคยมีคนแช่แล้วทิ้งไว้กลับมาทองหาย คืออะไรแค่ชุบพอชุบปุ๊บทีนี้ชุบแล้วก็ใช้แป้งอ่อนในที่เราถ่ายทำเนี่ยเราใช้แป้งของน้องอายจ้ะ
ก็ว่าแล้วว่ากลับไปแปรงฟันแล้วไม่เหงือกนี่ล่นเลย
ใช้แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วก็เอามาแปรงเครื่องประดับของเรานะคะแต่ถ้าเราเอาของเพื่อนก็คงจะได้
ถ้าเพื่อนไม่รู้อ่ะแต่เพื่อนอาจจะแค่ว่าเหงือกอักเสบ
แสบๆไม่ใช่ก็แปรงสีฟันแปรงเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ซับด้วยทิชชู่หรือว่าเป็นผ้าสะอาดนะคะแล้วก็เป่าให้แห้งด้วยไดร์เป่าผมจะเปิดไฟให้มันเขาเรียกเปิดความร้อนเนาะความร้อนให้พออุ่นๆแล้วก็ให้ไล่คราบน้ำให้แห้งแค่นี้ละค่ะเครื่องประดับของเราก็จะสะอาดสวยปริง
โหยง่ายเนาะอุปกรณ์หาง่ายในบ้านไม่ว่าจะเป็นถ้วยน้ำพริกแม่แปรงสีฟันเพื่อนอะไรแบบนี้
แต่ถ้วยน้ำพริกแม่เนี่ยเอามาใช้แล้วกรุณาเขียนไปเฉพาะเลยเอาไว้ล้างเครื่องประดับไม่ควรเอาไปใช้บริโภคต่อแล้ว
เพราะว่ามันก็เป็นสารเคมีชนิดนึง
ใช่แล้วก็
แต่แปรงเพื่อนก็ได้เอาไม่ได้
ก็คือใช้แปรงเราดีกว่าแปรงเก่าๆเราเยอะแยะเพราะแปรงสีฟัน6 เดือนเปลี่ยนทีอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้แปรงสร้อยดีกว่าเนอะ
พูดถึงการล้างไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือทำความสะอาดให้มันสะอาดแต่ว่าตอนนี้เหมือนโควิดจะกลับมาแล้วแล้วก็หนูอ่ะไปซื้อทองมาทำงานก็เก็บตังค์ซื้ออันเล็กๆมาแต่ด้วยความกลัวโควิดหนูเอาทองไปต้ม จะมาถามพี่แอลว่ามันต้มได้
ต้มได้ไหม
แต่ว่าต้มไปแล้ว
คือต้มไปแล้วพูดง่ายๆคือจริงๆเนี่ยนะไม่ผมไม่ถึงขนาดต้มกันหรอกมั้งเอาแค่ลวกๆก็พอหมายถึงแค่สมมติว่าถ้าอายกลัวใช่ไหมอ่ะแค่น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆน้ำกาแฟก็พอไม่ต้องถึงขนาดเปิดแก๊สตั้งไฟต้ม เอาน้ำอุ่นๆลวกๆใช้คำว่าลวกดีกว่าอย่าใช้คำว่าต้มใช้คำว่าต้มมันเยอะไปเอาแค่ลวกคือมันก็ลวกฆ่าเชื้ออะไรได้อยู่
อยากจะได้น้ำยาตัวที่พี่แอลใช้เนี่ยมาเก็บไว้เอามาเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดด้วยตนเองแล้วน้ำยาเนี่ยหาซื้อยากไหมคะพี่แอล
ไม่ยากเลยค่ะน้ำยาเนี่ยก็ไปติดต่อที่หน้าร้านได้เลยและที่สำคัญปังบุเรเย่มากวันนี้นะคะพี่แอลเนี่ยมีน้ำยามาให้10 ขวด
10 ขวด
มาให้นะคะไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนิดนึงขอแค่ค่าจัดส่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่แอลต้องไปซื้อกล่องแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งเอกชนให้10 ขวดนี้นะคะกติกาง่ายๆได้แก่ลูกค้าหรือว่าผู้ชมคลิปนี้ถ้าอยากได้น้ำยาล้างทองไปนะคะให้แชร์คลิปนี้ไปในหน้า Facebook ของตัวเองแล้วก็แคปหน้าจอนั้นส่งไปทางแอดมินของ Facebook บางกอกโกนะคะ10 ขวดเท่านั้นแล้วเดี๋ยวแอดมินจะดำเนินการประสานงานต่อให้ฟรีไปเลย
ได้ยินมาว่า1 ขวดเนี่ยก็ใช้ได้เยอะนะ
ใช้ได้นานเลยแล้วก็สมมติว่าอย่างตามคลิปนะเราไม่ได้แช่ชิ้นต่อชิ้นนะน้ำยาสามารถใช้ทองเครื่องประดับของเราได้หลายชิ้นแล้วก็รวบรวมเครื่องประดับของเราชุบแปรงแล้วก็ชุบแปรงชุบแปรงเพราะว่าน้ำยามันไม่หมดอายุในครั้งนี้ใช้ครั้งนี้แล้วค่อยทิ้ง
ก็คือเหมือนในคลิปเนี่ย ก็คือได้เป็น10 ชิ้นก็ได้
ใช่ถ้าเรามีเยอะกว่านั้นนะแต่ในคลิปเนี่ยเราเอามาแค่ชิ้นเดียว
ใช่
ถ้าเรามีหลายชิ้นเราก็เตรียมเครื่องประดับของเราชุบชุบแล้วก็แปรงใช่ไหมแล้วก็พักไว้ล้างแล้วก็พักไว้จนแปรงหมดแล้วค่อยมาล้างน้ำเปล่าเป่าพร้อมกัน
แล้วอย่างถ้าเป็นน้ำยาตัวเนี้ยถ้าหนูมีพวกเครื่องประดับเงินเหรอคะ
เงินล้างได้ค่ะ
น้ำยาตัวเดียวกันนี่เลย
ใช่น้ำยาล้างทองนี่นะคะที่จะแจกให้หรือว่าถ้าใครไปซื้อตามหน้าร้านเนี่ยสามารถล้างทองได้ล้างเงินได้แต่ข้อห้ามคือน้ำยาอย่างอื่นอย่านำมาล้างทองเช่นมันเคยมีเคสลูกค้าค่ะใช้บัตโซอ่ะ บัตโซคือเอาไว้ขัดทองเหลืองเนาะเอามาขัดทองพี่จำได้เลยอันนั้นนะเป็นแหวนปาโลมาขัดมาเนี่ยแล้วก็หน้าตื่นมาเลยค่ะพี่คะแหวนหนูเป็นสีขาวเลยค่ะ
อ๋อคือใช้ผิดประเภท
ใช่แล้วถามว่าพี่ตื่นไหมพี่ไม่ตื่นนะคะพี่ก็ถามว่า what happened
อ๋อภาษาอังกฤษใส่ไปด้วย
ไม่จริงๆในใจเนี่ยโอ้ my god คือน้องไปทำอะไรมาหนูเอาบัสโซค่ะพอดีเพื่อนเขาขัดขันทองเหลืองหนูเห็นน้ำยาหนูก็มาขัดแหวนขาวเลยจ้ะไม่ได้นะคะน้ำยาที่ ล้างเครื่องประดับอย่างอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะมาล้างทองได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดสีเพราะว่า
เพราะเราไม่รู้ว่าสูตรในน้ำยาเนี่ยเขาใส่
มันมีอะไรบ้างแต่น้ำยาที่
เราขาย
หรือว่าที่จะได้ฟรีจากเราไปเนี่ยค่ะสามารถล้างทองได้ล้างเงินได้
ใช่ถ้าให้ save ในส่วนของทองของเราแล้ว save ตัวเราเองด้วยเนี่ยก็คือสั่งเป็นน้ำยาตัวนี้ดีกว่าเพราะยังไงเนี่ยล้างทองได้แน่ๆและหนึ่งแล้วก็ล้างเงินได้ถ้าเกิดไปซื้อน้ำยาตัวอื่นมาเนี่ยเราไม่รับประกัน
เราไม่รู้
ทองขาวไม่รู้นะ
เราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง
แบบนี้ทีนี้พี่แอลอันนี้ถามเผื่อเลยนะคะไม่ได้ถามเผื่อใครเลยนะถามเผื่อตัวเองชอบโก๊ะเกิดว่าน้ำยาหมดแล้วคือเราอะเป็นคนโก๊ะเราก็ลืมไงไม่ได้สั่งมาสำรองไว้แต่วันนั้นมีงานต้องไปแต่เครื่องประดับดำไม่ไหวแล้วคือไม่ไหวแล้วอ๋อคุณแม่มีวิธีที่แก้ผ้าเอาหน้ารอด
ค่ะไม่รักไม่บอกนะน้ำร้อนชงกาแฟเลยจ้ะเทใส่ภาชนะใส่น้ำยาล้างจานลงไปใส่เครื่องประดับลงไปแช่พอน้ำอุ่นที่พอที่เราจะสัมผัสได้แล้วเอามือหยิบเครื่องประดับมาใช้แปรงสีฟันเหมือนเดิมแปรงเบาๆแปรงเบาๆเพราะว่าในน้ำยาล้างจานเนี่ยมันสามารถสลายคราบไขมัน แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเป่าด้วยไดร์จบเลยง่าย
ทีนี้โอเคเลยแล้วคือมันจะสะอาดเทียบเท่ากับน้ำยาอะไรอย่างนี้ไหม
มันไม่ได้สู้กับน้ำยาได้เพราะว่าล้างจานก็คือล้างจานล้างเครื่องประดับมันก็จะมีส่วนผสมในการขัดสีชวีวันให้มันวิ่งวังวับนะแต่ว่าก็แก้ขัดได้
เนาะเราก็แก้ขัดไปก่อนในจังหวะที่มันหมดจริงๆอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูพี่แอลอยู่นี่ไม่รักไม่บอก I love you สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมนะคะที่ชอบถูกใจนะคะก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้นะคะพี่แอลแล้วก็ป๊อปอายแล้วก็พี่ๆทีมงานนะคะในกองถ่ายมากกว่า 2,000 ชีวิตนะคะก็ต้องขอลากัน
ไปมีกันอยู่แค่ 2-3 คนแค่นั้นแหละ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นกูรูทองคำในด้านไหนจ๊ะ
วันนี้อยาก ช่างน้อย อันนี้เบาแล้วใช่ไหม
เปิดน้ำไม่ต้องร้อนมากอะปิดม่านก่อนก็ได้
ข้างหลังก็ทีมงานก็คือจะรูดม่านอะไรก็
มาถึงก็เอาตามเต็มที่
รูดม่านหยิบ
ปิดเลยอยากปิดไปเลย
Very good
very good very well
เฮ้ยไม่ได้กดถ่าย
ก็จะ
ตัดเงินเดือนคุณตัดเงินเดือนนะคะตัดเงินเดือนผู้กำกับค่ะ